คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม BananaMaxTV ภูมิใจเสนอ ต้า PARADOX เอส KLUAYTHAI อาจารย์รอบทิศด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนารุ่นใหม่ และแฟนพันธุ์แท้พระเกจิคณาจารย์
GHOST guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี ก็หลังจากที่เราเกริ่นไปในเทปที่แล้วเรื่อง ผีเปรต
ครับ
อืม
เดี๋ยวนะเปรตนี่มีสอเสือนะเมื่อกี้
อืม
มันเติม S เปรตหลายตัว ก็ผีเปรตก็เป็นอีกหนึ่งผีที่นอกจากเราจะเห็นจากสัมภเวสีหรือว่าผีสางเทวดาอะไรพวกนี้มีผีเปรตอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน
อ่า
แต่ก่อนที่จะไปหาความรู้จากอาจารย์เนี่ยเราไปดูคลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนี่มีประสบการณ์ร่วมครับ
โอ้เปรตนี่นะครับ
อืม
ที่บ้านผมเนี่ยเทศกาลเดือน10เขาเรียกว่าเทศกาลชิงเปรตที่พัทลุงนะครับ
อืม
อืม
ก็ภาคใต้นี่ก็จะมีเทศกาลพวกนี้ซึ่งมันจะมีการละเล่นอย่างเช่น มีเสาน้ำมัน
ครับ
ก็จะเป็นต้นตาลนะครับ แล้วก็สูงขึ้นไปประมาณ 5-6 เมตร
อืม
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นนั่งร้าน ก็จะมีพวกขนมพวกเงินพวกอะไรพวกนี้
ฮะ
แล้วก็มีน้ำมันทั้งเสาเลยก็ปีน
อืม
ถอดเสื้อผ้าหมดใส่กางเกงใน
แล้วปีนไปหมายถึงว่าใครถึงยอดก่อนชนะอย่างเงี้ย
ก็ไปแย่งเงินแย่งขนมกันหรือว่าโยนลงมาข้างล่าง แต่ว่าจริงๆแล้วเทศกาลชิงเปรตเนี่ยหรือว่าเทศกาลเดือน10นี้มันก็เป็นเหมือนการทำบุญถึง ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งก็เป็นการทำบุญมากกว่า อันนี้เป็นแค่การละเล่น ตรงเนี้ย มันก็เลยเป็นที่มาจากการที่ดูในหนังมามันเปรตจะต้องตัวสูงๆใช่ไหมถ้าเป็นเปรตนี่หยิบได้สบายแต่เป็นคนนี่ต้องปีนขึ้นไป
ฮะ ครับ
จริงๆแล้วเปรตจริงๆมันเป็นยังไง แล้วก็ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับอาจารย์
คือจริงๆเปรตเนี่ยเป็นผีที่น่าสนใจมากแล้วก็ คนส่วนใหญ่จะค่อนข้างรู้น้อยก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะรู้แบบที่นายเอสบอกก็คือเปรตต้องตัวสูงสูงมือใหญ่ๆร้องวีดวีดอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆอันนั้นเป็นแค่เปรตประเภทหนึ่งเท่านั้น
อืม ครับ อืม เอามีหลายประเภทเหรอ
จริงๆเปรตเนี่ยมีมากกว่า30ประเภทเลยเยอะมาก
โอ้
โอ้
30กว่า
มากกว่า30ประเภทที่เขาแบ่งไว้ในคัมภีร์โบราณนะฮะก็คือจริงๆต้องบอกพื้นฐานก่อนว่าเปรตเนี่ยก็คือเป็นภพภูมิหนึ่งซึ่งไม่ใช่สัมภเวสีสัมภเวสีนี่คือพวกที่ตายไปก่อนอายุขัยแล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับเราแต่ว่าเปรตเนี่ยเป็นกึ่งๆภพภูมิที่ไปเกิดเป็นภพของเปรตเลยเพื่อใช้กรรม
ครับ ครับ อ๋อ
ก็คือส่วนใหญ่ที่จะมาเกิดเป็นเปรตนี่คือต้องผ่านการลงนรกมาแล้ว ผ่านการลงนรกคือใช้กรรมหนักมาแล้ว
ใช้กรรมหนักมาแล้ว
พอนรกใช้กรรมหนักหมดแล้วเหลือเศษกรรมก็จะมาเกิดเป็นเปรตเพราะเปรตจะมีลักษณะร่วมคล้ายๆกันคือมีลักษณะว่าหิวโหยกินตัวเองมีไฟลุกท่วมตัวอะไรประมาณนี้
กินตัวเอง
อืม
ก็คือมาใช้กรรมเป็นเศษกรรมแล้วถึงจะพอหมดจากเปรตแล้วถึงจะมีโอกาสมาเกิดเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นอะไรต่ออะไรประมาณนี้
โอ้
มาจากนรกนี่ก็ต้องหน้าตาน่ากลัวหรือเปล่า
คือถ้าเทียบแล้วในบรรดาผีทั้งหมดเท่าที่เคยเจอหรือรู้จักมาเนี่ยผีเปรตจะเป็นผีที่หน้าตาน่ากลัวที่สุด
อืม
เท่าที่ผมเคยเจอก็คือเปรตนี่ก็ผมก็มีประสบการณ์ตรงเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่าฝันว่าตอนนั้นเคยสมัยเรียนมหาลัยใหม่ๆก็ไปเยี่ยมน้าที่รู้สึกจะเป็นที่จังหวัดน่าน
อืม ครับ ครับ
แล้วพอไปเยี่ยมก็ไม่ได้สนใจไปถึงบ้านน้ากลางคืนแล้วอ่ะก็เข้านอนพอเข้านอนเสร็จฝันว่ามีเปรตมาหา มีเปรตมาหาแบบเหมือนในหนังเลยตัวสูงใหญ่แล้วก็ผอมตาลุกโพลงแล้วก็ร้องเสียงเหมือนนกหวีดปี๊ดปี๊ดแบบในฝันแบบโหผีเลยมันน่ากลัวขนาดนี้ก็แบบวิ่งหนีสุดชีวิตเลยจนตื่น
ครับ ครับ
พอตื่นเสร็จก็มาเล่าให้น้าฟังน้าบอกว่าหลังบ้านน้าเป็นฮวงซุยคนจีนคือมีเป็นฝังศพอยู่เต็มไปหมดก็เลยคิดว่าเขาคงแบบอยู่ตรงนั้นแล้วก็มาซึ่งก็มีความเป็นไปได้อาจจะเป็นของจริงเพราะเราไม่รู้มาก่อนว่าแถวนั้นมีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยทำให้พอนึกภาพเปรตออกว่ามันเป็นยังไง
อืมตาเคยเจอปะ
ที่ ผมไม่เคยเจอแต่ว่า นึกไม่ออกผมเวลาพูดถึงเปรตผมจะชอบจินตนาการไปอยู่ในยุคไดโนเสาร์ทุกทีเลย
อ๋อ
ไซส์เดียวกัน
ตัวยาว
แบบว่ามีไดโนเสาร์แล้วก็มีเปรตเป็นตัวแทนของมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ไม่เกี่ยวละ
<laughs> อ่า ก็ ไดโนเสาร์เดินมาครับเปรตเดินสวน
อ่าใช่แล้วก็สู้ไดโนเสาร์ตบหัวไดโนเสาร์อะไรเงี้ย
โอ้ ไป Transformer เลยทีเนี้ย
ๆอันนั้น
แต่ว่าถ้าพูดอย่างเงี้ย
ก็
รู้สึกว่าเฮ้ยโห โทษอะไรมันจะถึงขนาดที่แบบว่าฟังจากเปรตนี่ต้องโทษขนาดที่ว่าลงนรกไปแล้วยังมาเป็นเปรตอีก
อืม รับใช้ กรรมแล้วก็ยังเกิดมาเป็นเปรตอีก
เออมันทำอะไรผิดไว้ขนาดนั้นนะครับ
คือ เปรตเนี่ยเป็นแค่เศษกรรมเท่านั้นนะเป็นเศษ
โอ้
นี่แค่เศษ
แล้วคือของใหญ่เนี่ยใช้ในนรกไปแล้ว
อ๋อเหลือเศษ
เพราะฉะนั้นก็คือกรรมทุกประเภทอะไม่ว่าจะเป็นฆ่าคนลักทรัพย์ทำลายของสงฆ์อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นลักษณะของเปรตอย่างเปรตที่เรารู้จักกันดีที่ตัวสูงร้องปี๊ดปี๊ดปากเท่ารูเข็มเนี่ยเขาเรียกว่าสุจิมุขเปรต
ครับ ซูจิมุก
สุจิมุขเปรตก็คือ
ขับเปรต
ก็คือประเภทหนึ่ง
เปรตที่มีปากเหมือนรูเข็มประเภทนี้ก็คือเป็นเปรตที่
ครับ
ไม่ชอบการให้ทานแล้วก็ขัดขวางคนอื่นในการให้ทานแบบเห็นคนไหนจะไปทำบุญจะเฮ้ยอย่าไปให้เลยที่นี่ไม่มีบุญบาปไม่มีจริงหรอกอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ทำให้คนเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ทำให้คนไม่อยากทำบุญแล้วตัวเองก็ไม่ทำด้วยเพราะฉะนั้นพอตายไปก็อาจจะไปรับกรรมในนรกแล้วพอหมดขึ้นมาก็มาเป็นเปรตก็จะไม่มีอะไรกินเพราะตัวเองไม่เคยทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอไปไหนปุ๊บปากก็เล็กเท่านี้มันจะเอาเข้าปากก็ไม่ได้หรือเปรตบางประเภทเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า อย่างวันตาสเปรตวันตาสเปรตเนี่ยกินได้
ตัส
ทำไมผมรู้สึกเหมือนพวกแบบว่าชื่อภาษาฝรั่งรุ่นอะไรสักอย่างมันตัสเปรด
วัน
อ่า
วันตาสเปรตเนี่ยกินได้แต่ขี้มูกเสมหะของคนเท่านั้น
อืม
อ้าวเดี๋ยวนี้ก็ยังทำ
กินได้แต่ของเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกนี้คือพวกที่แบบว่าสมัยมีชีวิตอยู่ไปแบบทำลายวัดไปทำแบบฉี่ไปอึไปแบบทำไม่เคารพของสงฆ์ไม่อะไรพวกอย่างเงี้ยก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นลักษณะพวกนี้
ครับ โอ้30ประเภทเออ30ประเภทเนี่ย มีที่โดดเด่นสักสี่ห้าประเภท
เออมีเด็ดๆไหมฮะลอง
ก็มีที่น่าสนใจหลายประเภทที่คนไม่ค่อยรู้อย่างที่บอกคือ
ครับ
ชื่อแบบเมื่อกี้เท่เลยอ่ะเอาไป
ชื่อเท่
ที่
ตั้งชื่อวง
เอาไปตั้งชื่อ <laughs> โอ้โห
เอาไปตั้งชื่อวงเปรต
พาราดอกอะดีแล้วเออกล้วยไทยดีแล้วพอแล้ว
เผื่อมีคนดูอยู่อยากจะเอาแบบเออ
อืม ชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้วันตาสเปรด
อ่า วันตาสเปรตคือพวกที่กินแต่อุจจาระแต่เสมหะแต่อะไรพวกนี้ถ้าเป็น
เออ
ครับ
อุจจาระจะมีอีกพวกนึงเป็นคูถขาถ้ากับเปรตอันจะกินแต่อึได้อย่างเดียว
อืม
อันนั้นก็จะเป็นพวกกินอึอย่างเดียวแล้วก็จะมีที่แปลกๆที่เรานึกภาพไม่ออกเปรตแบบนี้ก็มีด้วยเหรออย่างเช่นปัปพะตังคะเปรต
อืม
ปัปพะตังคะเปรตนี่คือเปรตที่เป็นภูเขา
โอ้
คือไม่สามารถขยับตัวได้ ด้วยกรรมที่เขาทำมาเขาจะมาเกิดเป็นเหมือนภูเขาลูกย่อมๆ
เออผมเคยไปปีนบ้างไหมเนี่ย
แล้วก็
ปลวกหรือเปล่าอันนั้น
จะมีเหมือนมีไฟมาคอยเผาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ภูเขาไฟ
ซึ่งเปรตประเภทนี้มีให้ไปหาให้ไปดูได้จริงๆอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ผมเคยไปบ่อยก็
อืม
มันเป็นยังไงครับ
คืออันนี้เป็นตำนานนะฮะแต่ว่าก็มีครูบาอาจารย์เล่าหลายคนก็คือที่วัดพระพุทธบาท400ที่จังหวัดเชียงใหม่รู้สึกจะอยู่อำเภอแม่ริม
ครับครับ
ที่เนี่ยก็คือบนยอดเขาเนี่ยก็คือต้องขึ้นไปบนเขาแล้วบนยอดเขาจะมีก้อนหินใหญ่ใหญ่เท่าห้องนี้ได้เลยน่าจะใหญ่ประมาณนึงแล้วก็
ครับ
บนก้อนหินนั้นก็จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่แต่ที่แปลกกว่าพุทธบาทที่อื่นคือจะมีพุทธบาท4รอยซ้อนกันใหญ่แล้วก็เล็กเล็กเล็กลง
อ๋อเรียงลงไป
เรียงลงไปเพราะว่า ในกัปของเราเนี่ยก็คือจะมีพุทธเจ้าทั้งหมด5พระองค์
ครับ
องค์ปัจจุบันของเราเนี่ยคือองค์ที่4เพราะฉะนั้น4รอยก็คือมี4องค์ซ้อนกัน แต่ทีนี้เจ้าหินก้อนนี้เขาบอกว่ามันคือเปรต
อืม
พระตังคเปรตนี่แหละที่มันเคยทำกรรมมาในอดีตทำให้ต้องมาเกิดเป็นก้อนหินแล้วก็เขาจะพ้นกรรมนี้ได้ก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาครบ5พระองค์เพราะตอนนี้ก็คือพอมาตรัสรู้องค์หนึ่งก็มาเหยียบครั้งหนึ่งพอผ่านไป4พอถึงองค์ที่5คือพระศรีอริยเมตไตรมาเหยียบเมื่อไหร่ก็คือเขาหมดกรรมแล้วเขาก็จะไป
ครับ อืม
โอ้
อีกหนึ่งกับ
อีกยาวหลายล้านปีเลยล่ะ
เออโห
ก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็ที่นี่มีครูบาอาจารย์มากราบเยอะครูบาศรีวิชัยอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมากราบที่นี่แล้วก็มาช่วยบูรณะเป็นที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของเมืองเชียงใหม่ที่คนไม่ค่อยรู้
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วัดสวยงามมากถ้ามีโอกาสลองไปดูอันนี้เป็นความเชื่อคือเป็นเปรตก้อนหินเลยคือก้อน
ครับ ก็
เป็ด
หินจริงๆ
เป็น
ก้อนหิน
ความรู้ใหม่เรื่องผีเปรต
เปรตก้อนหิน
นี่ไปปีนเขาไปอะไรไป
อาจจะไปเจอโดยที่เราไม่รู้ไปปีนเปรตเข้าไปได้เหมือน
ปีนโดนเปรตนะ
โหนั่นปีนเขานี่มันต้องเขาใหญ่มากเลยนะ
กัน
ฮะแล้วมีอะไรแบบ
เขาใหญ่
ดูแบบ
มีน่าสนใจเยอะอย่างอีกอันนึงคือมหิทธิกาเปรต
ดู
มหิทธิกะเปรตเนี่ยพวกนี้คือเป็นพวกสมัยมีชีวิตชอบทำลายของสงฆ์บ้างชอบเล่นคาถาอาคม
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้คือเล่นคาถาอาคมแล้วทำลายผู้อื่น
ครับ
หรืออาจจะเป็นพระ
หมอผี
หรือเป็นหมอผีหรือเป็นพระสงฆ์ที่เล่นไสยศาสตร์
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่มีไฟลุกท่วมตัวคือแบบว่ารับกรรมตรงนั้นแต่ว่า มีฤทธิ์
อืม
เพราะว่าในสมัยมีชีวิตอยู่มันเคยเล่นไสยศาสตร์มีกำลังจิตพอสมควรอ่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นผีที่ สู้ได้ยากมากคืออย่างที่เราเคยเล่ามาทุกครั้งเจอสัมภเวสีเราแผ่บุญไปธรรมดาเนี่ยโอเค
ครับ
เจอไอ้เนี่ย โอ้โหอาการหนักเลยอ่ะเพราะว่า
แล้วเขาจะมาทำอะไรฮะ
คือ ถ้ามันมีกรรมกับเขาอ่ะเขาก็มาเล่นเราอาจจะมาหลอกอาจจะมาทำให้เราเกิดอาการต่างๆเพราะเขามีคาถาอาคมของเขาด้วยเหมือนที่ต้าถาม
แต่เขาทำอย่างนั้นเขาก็ยิ่ง
ใช่
กรรมก็เพิ่มมาอีก
ใช้กรรมไปอีกนาน
ก็คือเขาก็จะไม่รู้ไงถ้าเกิดเป็นเจ้ากรรมกันเขาก็เล่นเราเหมือนที่ต้าถามว่าแบบเราสวดไปแล้วมันสวดกลับคือพวกนี้มันรู้เยอะกว่าเราอีกสมัยเป็นอยู่มันเป็นหมอผีอ่ะอันนี้จะค่อนข้างสู้ยากมากแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลเพราะโอกาสเจอน้อยมาก
อ่า อืม
อืม
ที่จะเจอลักษณะนี้ก็จะเป็นพวกเปรตที่มีไฟลุกท่วมตัวแต่ก็มีฤทธิ์ในตัวเองก็มี
แล้วแบบไหนที่โทษหนักที่สุดเลยแบบว่า
คือจริงๆ
พอ ทำอะไรแย่ๆแล้วสุดท้ายจะมาเป็น generation เนี่ยประเภทเนี้ยเปรตครับ
คือถ้าโทษหนักเลยเนี่ยลงนรกหมดในนรกโทษหนักกว่านี้เยอะเพราะว่าเปรตเนี่ยยังมีโอกาสได้พักบ้าง
ครับ ครับ
คือก็ยังเดินไปนู่นไปนี่ได้เพียงแต่ว่าหิวเพียงแต่มีไฟล้อมรอบตัวแต่ถ้าเกิดในนรกเนี่ยคุณใช้โทษตลอดเวลาไม่มีโอกาสหยุดพักเลย
คือเจ็บตลอด
ตลอดเวลาจนกว่าจะหมดกรรมซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยเรื่องผีนรกอะไรกันในเทป
ครับ
แล้วเปรตประเภทไหนที่แบบว่าทำกรรมหนักที่สุดจะออกมาเป็นเปรตประเภทไหนฮะ
ต่อๆไป มันก็วัดยากเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
มันคือเหมือนเพราะว่าการฆ่า คือโทษสูงสุดหรือเปล่าในนรก
มันก็มีหลายอย่างต้องดูด้วยว่าฆ่าแล้วฆ่าใครหรือว่าทำกับใครบางครั้งถ้าเราฆ่าโจรอาจจะมีบาปน้อยกว่าการที่เราไปขโมยของพระก็ได้มันก็มีโทษหลายๆแบบด้วยกัน
อ่าโอเค ครับ อืม
อย่างเงี้ยผมพอฟังอย่างเงี้ยเลยนึกไปถึงว่าทุกคนนะ <laughs> มีโอกาสจะเป็นเปรตหรือเปล่า
มีโอกาสมาก
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าทุกมันเป็นการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งนะฮะอย่างที่อย่างนั้นเราก็อาจจะไปเป็นเปรตได้
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าแม้แต่คนที่เก่งมากๆทางการปฏิบัติก็มีโอกาสเป็นเปรตได้มันจะมีเปรตชนิดหนึ่งเราเรียกว่า เวมานิกเปรต เปรตประเภทนี้เป็นเปรตลูกครึ่ง
โอ้
ลูกครึ่ง
คำว่าลูกครึ่งก็คือ
หน้าตาแบบจมูกโด่ง
ไม่เกี่ยวหน้าตาละ
อืม
กลางวันเป็นเทวดากลางคืนเป็นเปรต
อ๋อโอ้ย
เทวดากับเปรต
ดูขัดแย้ง
ก็คือพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวก แม่ทัพในกองเป็นอะไรพวกนี้คือพวกนี้ช่วยชาติเยอะพวกนี้อะไรทำดีเยอะเหมือนกันแต่ก็ทำกรรมเยอะเพราะฆ่าคนจำนวนเยอะ
ครับ อ๋อ
หรือว่าไปทำอะไรไม่ดีแล้วถ้าเกิดตอนตายโอเคถ้าเกิดเขาทำสมาธิได้เขาก็ไปดีแต่ถ้าเกิดบังเอิญตอนตายเขาแบบไปนึกถึงตัวเองเคยฆ่าคนเยอะๆก็มีโอกาสจะมาตกตรงนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะมีทั้งบุญและบาปดังนั้นกลางวันก็จะเสวยเป็นอยู่ในวิมานเป็นเทวดาพอกลางคืนก็ต้องมานั่งเคี้ยวกินเนื้อตัวเองอะไรประมาณนี้
โหกินเนื้อหมายถึงกัดกินโอ้
ใจพวกนี้ก็กินอะไรไม่ได้พวกเปรตเนี่ยมีลักษณะคือไม่มีอะไรกินต้องกินเนื้อกินอะไรตัวเอง
อืม
แต่พวกนี้เป็นเปรตที่ดีแล้วก็เราจะเห็นพวกในพิธีพุทธาภิเษกบางครั้งเนี่ยจะมีการเอาเหล้าขาวมาตั้ง
ครับ
บางคนชอบถามว่าเอาเชิญเทวดามาแล้วทำไมเอาเหล้าขาวมาตั้งเทวดาจะมาเหรอ ไอ้พวกเหล้าขาวพวกอะไรเนี่ยตั้งให้พวกเวมานิกเปรต
อืม
เพราะว่าเวมานิกเปรตอย่าลืมว่าพวกแม่ทัพในกองสมัยก่อนบางคนคาถาอาคมเก่งกล้ามากเก่งมากเพราะฉะนั้นแต่เขาเป็นเปรตอยู่เขาจะมารับบุญมาสวดธรรมดาไม่ได้เขาก็ต้องเอาของพวกนี้มาตั้งเพื่อดึงพวกนี้เข้ามาช่วยก็คือเอากำลังเวมานิกเปรตมาช่วยด้วยพวกนี้เก่งพวกคาถาอาคมพวก
ครับ อืม
เปรตที่ดีกับเปรตที่
อะไรมาก
ปกติต่างกันยังไงฮะเขาจะมาช่วยอะไรเรา
อือฮึ
เปรตที่ดี ก็เหมือนคนน่ะคนมีทั้งดีและไม่ดี
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเปรตที่ยังระลึกถึงโทษตัวเองไม่ได้มันก็ยังต้องใช้กรรมต้องไปทำร้ายคนอื่นอยู่ถ้าเกิดเป็นเปรตที่ดีเขาก็รู้ว่าเขากำลังใช้กรรมอยู่เขาก็จะ มาโผล่ก็ต่อเมื่อต้องการมาขอส่วนบุญมาบอกช่วยเหลือคนมาอะไรพวกนี้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่คือถ้าระดับนั้นได้ก็ต้องเป็นเวมานิกเปรตนะส่วนใหญ่ที่จะมาช่วยคนได้ถ้าเป็นพวกรับกรรมทั่วๆไปก็ไม่มีโอกาส
อืม อืม
ฟังแล้วนึกถึงน้าเอสเหมือนกัน
ทำไมครับ
ตอนกลางวันดูหล่อเป็นเทพบุตรอยู่บนเวทีตอนคืนเปรตอะไรเงี้ย
อ่าฮะ พอตอนกลางคืน ไม่ตอนกลางคืนผมหลับอย่างเดียวครับ
สาวๆ
ตอนมันเป็นจิตวิญญาณเวลาขึ้นเวทีก็อีกแบบนึง
พอลงมาจากเวทีปุ๊บอ้าวเป็นเปรตเฉย
ใช่ นี่ขนาดวันก่อนไปเล่นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนบอกคนขับรถตู้บอกพี่บนเวทีกับตอนนี้มันคนละคนกันเลย
อืม
บางทีมันก็เป็นการเปลี่ยนจิตวิญญาณในการเปลี่ยนร่างครับ
สาวๆเรียก
เราเอาจิตเข้าร่างอีกร่างหนึ่ง เป็นอย่างนั้นไป
ข้ามไปอ่ะ
ใช่โอ้เรื่องเปรตนี่ถือว่า
เราจะเห็นเปรตได้ยังไงอะครับ
น่ากลัวน่ากลัว อยากเห็นอีกแล้ว
อยากเห็นคือเคสไหนแบบประเภทไหนที่คนจะเห็นเปรตอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
เปรต เปรตเนี่ยค่อนข้างเจอได้ยากกว่าสัมภเวสีทั่วไปเพราะสัมภเวสีนี่คือคนตายทั่วไปมันก็วนอยู่กับเราทุกที่แต่เปรตส่วนใหญ่มันไม่เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้จะหลบคนก็จะไปอยู่ตามป่าช้าป่าลึกอะไรพวกนี้หรือ
ครับ
ในตัวเมืองไม่มีทางได้เจอใช่ไหม
ว่าตามวัดตามอะไร ไม่เท่าที่เคยถามทั้งหลาย
หันไปเปิด คอนโดเอ้ยเปรตยืนชะโงกหน้า
ไม่ค่อยเห็นโอกาสเจอยากแล้วเปรตพวกนี้นี่คือเขามีเวลาในการรับกรรมที่ จริงๆยาวนานมาก
ครับ
อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ยเราอย่างที่เรากรวดน้ำอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นต้นจุดกำเนิดของการกรวดน้ำต้นที่มาก็คือมาจากเรื่องของเปรตนี่แหละ
ครับ อืม
อ๋อ
ก็คือ
อยากรู้ตรงนี้
ก็คือสมัยพระเจ้าพิมพิสารที่เรารู้จักนะพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นกษัตริย์ที่คอยดูแลพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันในสมัยอดีตเนี่ยท่านเคยเป็นเสมียนที่คอยดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆในพระราชวัง
ครับ ครับ
แล้วก็ในพระราชวังนั้นกษัตริย์ก็จะคอยให้ท่านเนี่ยทำหน้าที่เอาของไปถวายพระสงฆ์อยู่ตลอดทีนี้พอถวายบ่อยๆเข้าท่านก็ทำงานไม่ไหวก็ไปเรียกญาติมาช่วย
อืม
ทีนี้ไอ้ญาติดันโกง
อืม
คือเอาของถวายสงฆ์มาเข้าเนื้อตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตายไปแล้วโอเคท่านก็ไปเป็นเทวดาว่าท่านทำดีเพราะท่านไม่ได้โกงแต่พวกญาติโกง
อืม ครับ
ญาติก็ไปตกเป็นเปรต ไปเป็นเปรตอยู่สึกถ้าจำไม่ผิดประมาณ90กว่ากัป
อืม
กัปหนึ่งนี่เท่ากับโลก อายุของโลกครั้งหนึ่งเป็นล้านล้านปีก็คูณเข้าไปหลายล้านปีมากจนมาเกิดเจอพระพุทธเจ้าเป็นหลายพระองค์มากพระพุทธเจ้าก็บอกช่วยไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาที่จะหมดกรรมแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้
โอ้
จนมาถึงพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยองค์ปัจจุบันคือเป็นช่วงเวลาที่เขาจะหมดกรรมพอดีเพราะว่าญาติคือพระเจ้าพิมพิสารมาเกิดแล้ว
ครับ
มาเป็นกษัตริย์ พวกนี้ก็เลยเห็นโอกาสแล้วก็เลยแบบว่ามาร้องโหยหวนอยู่รอบพระราชวัง
อืม
พระเจ้าพิมพิสารก็กลัวว่าเสียงอะไรมันร้องวีดว่าอะไรเงี้ยก็เลยไปหาพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาคือญาติของเธอที่เคยเป็นเปรต
ครับ
ถึงเวลาที่เธอต้องทำบุญให้เขาแล้ว ซึ่งพวกพราหมณ์เนี่ยสมัยก่อนเวลาทำหรือให้อะไรอ่ะเขาจะใช้การรดน้ำ
ครับผม
เหมือนอย่างที่เราเห็นพระนเรศวรประกาศอิสรภาพก็จะรดน้ำคือเราให้อิสรภาพแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยากจะให้บุญเขาก็เลยคิดว่าเราก็ต้อง
อ่า อ่า ครับ
กรวดน้ำก็คือฉันขอมอบบุญให้แต่จริงๆการแผ่บุญอย่างที่เคยเล่าคือไม่จำเป็นต้องใช้น้ำก็ได้แต่มันเป็นประเพณีของพราหมณ์มา
ครับผม
เพื่อให้นึกถึงได้ง่ายขึ้นก็คือมีจุดกำเนิดจากตรงนี้คือที่พระเจ้าพิมพิสารทำบุญกรวดน้ำให้กับเปรตที่เป็นญาติเพราะฉะนั้นอายุของการรับกรรมของเปรตเนี่ย
อืม ครับ
ยาวนานมากมากๆ
แล้วส่วนใหญ่เปรตนี่
เดี๋ยวนะครับอันนี้ไม่ใช่เปรตโทรมาครับ
อันนี้ฮะ
ส่งต่อครับ
โทรมาบอกว่าเปรต
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะต่อเมื่อกี้
คนอยากจะรู้คือเรามีจังหวัดไหนที่เห็นเปรตกันบ่อย
จังหวัดไหน
จังหวัดไหนเห็นเปรตกันบ่อย
เออ
เป็นคำถามที่ผมจะตอบโอ้อาจารย์จะตอบ
ยังไงดี
มันจะชอบมีไงมีคนบอกว่าเอ้ยผมเคยไปนะจังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาจะมีเหมือนอนุสาวรีย์หรือว่าเป็นวัดเหมือนเป็นรูปปั้นน่ะ
ได้ไหมเนี่ย อืม
อ๋อถ้าเป็นรูปปั้นนะมีหลายวัดที่ปั้นรูปพวกนรกพวกเปรตพวกนี้มีหลายวัดทางอีสานทางอะไรพวกนี้ก็มีหลายที่แต่เปรตของจริงอย่างที่บอกคือมันไม่ค่อยเจอในเมืองไม่เหมือนสัมภเวสีทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นป่ารกร้างหรือเป็นวัดร้างว่าอะไรพวกนี้เขาจะไปอยู่ตามตรงนี้
ครับ แล้วเราทำไมถึงเราจะคนที่เห็นนะทำไมเขาถึงเห็นเปรตได้ครับ
ถ้าเห็นนี่คือส่วนใหญ่ต้องค่อนข้างเกี่ยวพันกับเขาคือเขามาปรากฏเพื่อเหมือนพระเจ้าพิมพิสารนะมาขอส่วนบุญแต่เปรตเนี่ยน่าสงสารตรงที่รูปร่างเขาสยองกว่าผีเยอะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ทันขอแค่เห็นก็วิ่งแล้วอะเพราะฉะนั้นโอกาสจะได้ยากมาก
โอ้แล้วทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นคือทำไมต้องตัวใหญ่
คือ ถามว่าเปรตตัวใหญ่ไหมไม่ใหญ่ถ้าเทียบกับโลกทิพย์อื่นๆอย่างเทวดาเนี่ยตัวใหญ่กว่าเปรตอีกนะเทวดาเขาตัวใหญ่กว่าเปรตอีกแต่ว่าเขาสามารถที่จะเพิ่มลดขนาดตัวเองได้ด้วยกำลังของเขาให้คนเห็นเป็นภาพปกติแต่ถ้าเอาขนาดไซส์เดิมเขาใหญ่กว่าเปรตหลายสิบเท่า
อืม
อืม
เปรตนี่คือเป็นลักษณะการรับกรรมเฉย
พูดถึงเปรตทีไรนึกถึงการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะที่เพิ่งมาเป็นเมืองไทยอ่ะชื่ออะไรนะที่แบบว่าเป็นคนแก้ผ้าหมดแล้วเดิน
ครับ ไททัน
ไททัน <laughs> ทำไม
ๆเอาไททันเออ
เออ
ก็ไม่รู้
คล้ายๆลักษณะนั้นแต่สยองกว่านั้นเยอะ
ครับอันนั้นเป็นแบบยักษ์ใช่ป่ะ
เป็นแบบยักษ์
ที่เคยดูอย่างพวก สี่แพร่งห้าแพร่งเราไม่แน่ใจ
ฮะ
อ่า
แล้วก็เรื่องล่าสุดก็อาบัติก็จะมีผีเปรต
ก็จะมีลักษณะเปรต
ใช่แล้วก็จะมีแบบบุญบาปที่แบบเหมือนทำร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาเจอใน
คือถ้าเราเจอเปรตก็คือให้ไปทำบุญเลยแล้วอุทิศให้เลย
โดยส่วนใหญ่แล้วจะมาขอบุญแต่ว่าเปรตก็ไม่ใช่ว่าเปรตทุกชนิดจะรับบุญได้หมดถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่เขายังมีกรรมอยู่นะเราให้บุญเท่าไหร่ก็รับไม่ได้
อ๋อ
จะมีเปรตประเภทเดียวที่รับบุญได้คือรู้สึกจะเรียกว่าปรทัตตูปชีวกะเปรตเป็นประเภทเดียวในสี่ประเภทที่รับบุญได้เพราะ
อืม
คือ
ฉะนั้นคือเป็น
อ้าวงี้ถ้าเราเห็นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นแบบเห็นไป
ต้องทำให้ก่อนอ่ะต้องทำ
ทำไว้ก่อน
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นประเภทนี้คือพอมาได้แล้วถ้าเกิดเป็นไอ้เปรตประเภทอื่นส่วนใหญ่คือมันจะไปอยู่ตามป่าหรือตามอะไรแล้วก็คอยกัดกินเนื้อตัวเองคือไม่มีเวลาออกมาตรงนี้ได้ถ้าออกมาได้เนี่ยแสดงว่า
ฮะ
น่าจะพอไหวแล้ว
อืมโอเคเรื่องเปรตนี่ก็ถ้าเราพูดกัน30กว่าเปรตนี่ก็
ไม่หมดแน่เยอะมาก
คงจะเหนื่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำศัพท์นี่ผมว่าตอนนี้คนตัด
เยอะเลย
คำศัพท์เยอะมากแล้วมีชื่อเท่ๆไหมฮะชื่ออาจจะเป็นแบบชื่อที่ฟังแล้วแบบเฮ้ยมัน
ต่อน่าจะนั่งงงกันอยู่
แปลกหูอ่ะ
เมื่อกี้ก็เท่ทุกชื่อเลยนะเพราะมัน
เออ
เดี๋ยวต้องลองไปค้นดูเพราะชื่อมันเป็นบาลีค่อนข้าง
แปลกหู ครับ
อ๋อ
เยอะเหมือนกันหลายแบบ
โอ้ ถ้าอาจารย์จำได้30กว่าชื่อนี้
ก็จะลำบาก
ก็ไปแฟนพันธุ์แท้เปรต
ก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่
ใช่โอเคสำหรับเรื่องผีเปรตนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ในทางพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งของพวกเรานะครับส่วนในทางความเชื่อของศาสนาอื่นจะเป็นไงก็มา คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในแฟนเพจ GHOST Guru นะครับหรือไม่ก็ทาง ช่อง YouTube BananaMaxTV ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะฮะเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เกิดแก่เจ็บและตายมันคือนวนิยายที่ยาวที่สุดในโลก อาจบาดเจ็บจะตายแต่เราก็ยังไม่ตายยังหายใจอยู่บนโลกใช่